สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ นี่ อยู่กับผู้จัดสวรรค์เอนเตอร์เทน
สวัสดีค่ะ สวรรค์เอนเตอร์เทนค่ะ
ครับ ครับ วันนี้ได้คิวงานจากสาวน้อย
ใช่
เป็นไงบ้างหลังจากรอบก่อน
ดีใจ
ดี รอบนี้
รอบทุกรอบดีหมดเลย
ขอให้ปังอีกเด้อเพราะว่าโซนนี้
ได้
บอกเลยว่า แฟนคลับ FC ก็คิดฮอดคิดถึงสาวน้อยอยู่นะ
ตรงนี้60ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพี่เอาเหรียญมาให้เดี๋ยวตรงนั้นแป๊บนึงรอ ใช่ใช่ค่ะ
วันนี้ ค่าบัตรค่าตั๋วเท่าไหร่
ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะ190ไหมคะ
190ในพื้นที่กรุงเทพก็ประมาณนี้แหละ
ไม่108ก็109อยู่ตรงนี้ค่ะ
อยู่ประมาณนี้เนาะ แล้วได้คิวสาวน้อยอีกไหมเนี่ย
ได้ค่ะ มีอีกคิวหนึ่ง
อีกคิวหนึ่งได้อีกคิวหนึ่งที่ไหน
ยังหาสถานที่อยู่
โอ้ยังอุบไว้ก่อนเนาะ
<laughs>
ฝากแฟนคลับ FC ติดตามแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ในเพจสาวน้อยหรือว่าในช่องทาง โซเชียลในเครือข่ายของสาวน้อยติดตามว่าสวรรค์เอนเตอร์เทนจะได้คิวสาวน้อยลงที่ไหนเพราะตอนนี้ยังหาสถานที่อยู่แต่รอบนี้วันนี้ เรียนเชิญครับมาที่สถานที่
สถานที่คือกินซ่ารังสิตค่ะ
ครับนี่สถานที่นี้ บอกเลยจุคนได้เป็นหมื่น รีบมาไวๆนะครับ
ใช่ค่ะพื้นที่กว้างแล้วก็โล่ง
โล่งด้วย
ที่จอดรถสบายเลยค่ะ ใครที่เอารถส่วนตัวมาก็สบายสบายเลย
เยอะแยะ ครับ แล้วทีนี้เราเล่นอยู่ลานหินนะครับไม่ต้องกลัว ไม่ใช่ลานดิน
แล้วสาวน้อยก็สนุกไม่ผิดหวังเหมือนทุกรอบ
ครับ เนี่ยยืนยันในผู้จัด
ยืนยันจากผู้จัดเลยค่ะ
ครับ วันนี้ก็ได้ทีมงานป่าช่วยมาช่วยขายโอ้ทีมงานนี้ขายเก่งนะ
ค่ะมาช่วยขาย ค่ะ ขายเก่งค่ะ ทีมงานนี้ขายเก่ง entertain เก่งค่ะ
ทีมงานนี้บอกเลยแค่นี้ไม่พอ จริง
<laughs>
ไม่พอต้องเพิ่ม นี่ครับจากผู้จัดนะครับวันนี้บัตร
ค่ะ
ประมาณคร่าวๆ180 190 เล่นถึงกี่โมง
ค่ะอยู่ประมาณ เล่นถึงเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ประมาณนั้น
ประมาณนี้ค่ะ
ฝากมาไวๆเลยครับพี่น้องครับ หมอลำเริ่มแต่6 โมงได้มื้อนี้
<laughs>
6 โมงแลงครับ เริ่มแต่เว้นครับ เล่นแต่เว้นเลย แฟนคลับมาแต่เว้นก็สิได้ยองกันแต่เว้นล่ะไงง่องอ่ะพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับบรรยากาศ ผู้จัดเตรียมงานแล้วนะครับนี่ ลงน้ำแข็งลงน้ำเก๊กฮวยตาเสือนะครับวันนี้น้ำเก๊กฮวยตาเสือนะครับ ยืนยันจากผู้จัดน้ำเก๊กฮวยตาเสือ3 จุดเนาะ
สามจุดค่ะเบียร์สาม
1 2 3นี่นะครับบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
เป็นไงบ้างคะเมื่อคืน
ฮะ
เมื่อคืนคนหลายบ่
เว้ยบ่มีหอนหมองยาง
มื้อระยองเก็บเป็นขอดดม
เด้อ
ขายเบียร์บ่ท่านเอา ร้านละ
อันนี้เขาให้ด้วยสิทธิ์อะไรเนี่ย
นี่เหรอ
เออ
มันร้อนไงมีแฟนอยู่ที่นี่
พิเศษ
ใช่
ขายเก่งขายของเก่ง
มันมีอีกอันไหมอ่ะ
มันมีอีกอันไหม
พอดีว่าเดินถ่าย YouTube แล้วมันร้อนๆยังไง
ไม่ได้เข้ามา
ขนาดทีมนี้ยังได้2 คนเอง
รอรอบหน้านะติดกันไว้นะ
ได้ค่ะได้ค่ะรอบหน้าเจอกัน
เดี๋ยวรถสิเหยียบอยู่ด้วยเพราะเอาเก็บทิ้งข้างๆเนี่ย
เติมพลังบอก
มาช่วยมากี่ทีมเนี่ย
ทั้งทีมเลยค่ะ
ทั้ง3 จุด
มาช่วยมาขายกับสวรรค์ตลอดแล้วนะ
ทีมนี้
ทุกวันนี้
เขาปังมากนะ
ทีนี้นะถ้าสวรรค์จัดนะขายไม่ได้เลย
ใช่ไหม
ขายไม่ได้เลยเขาขายเก่งมาก
งานระยองขายจนหมดไม่เหลือแม้แต่น้ำแข็งก็ไม่เหลือ จริงคอนวอยจนได้บ่นน่ะ ถ้ามาเจอทีมป๋าช่วยขายเนี่ย
ลูกค้าเต้นเขาก็เต้นเขาไม่ยอมแพ้ลูกค้า
ถ้ามาเจอทีมป๋าช่วยขายเนี่ยอย่าอย่าอย่าเพราะน้ำแข็งมันหมดเขาบอกงี้ คุณขายน้ำแข็งเหรอครับ ฮะ คุณขายน้ำแข็งเหรอ
ไม่ได้ขาย
แล้วทำไมน้ำแข็งมันหมดเร็วแท้
เบียร์หมดน้ำแข็งมันก็จะหมดตาม หรือมีอย่างเดียวคือน้ำแข็งไม่พอเบียร์
ดูอย่างงานนวะ เรียกรถน้ำแข็งมาส่งรอบดึก หมดไม่หมดอ่ะ เรียกน้ำแข็งมาส่งรอบดึก ฝ่ามาเด้อพี่น้องเด้อฝ่ามาเด้อครับ วันนี้เริ่มตั้งแต่6 โมง 6 โมงเย็นเนาะ เริ่มตั้งแต่6 โมงเย็นเลย ฝ่ามาฝ่ามาครับ
อยู่ได้สบายเนี่ย 7-8 พัน
หมื่น ได้เป็นหมื่นสถานที่แบบเนี้ย
ถ้าหมื่นนี่คือปลากระป๋องนะเนี่ย
ปลากระป๋องเลยแหละ
ปลากระป๋อง เพราะว่าไปปฐมวันนั้น12,000อ่ะ
ตรงนี้เหรอ
หมื่นกว่าอยู่สนามอะไรนะสวนรถไฟอ่ะ
อ๋อ
สนามมันจะใหญ่กว่านี้นั่นน่ะ12,000คือเต็มปลากระป๋องเลย
ครับ
อันนี้ประมาณสัก 8,000 7,000 8,000
น่าจะได้เนาะ
สบายได้ รีบมาแล้วกันมาใช้มีที่ยืนนะ
มาช้าไม่มีที่นั่ง
อันนี้ไลฟ์สดนะไลฟ์สดหรือว่า
ไม่ถ่ายคลิป โอ้นู่น ทีมงานรักษาความปลอดภัยครับ ทีมสวรรค์เขาเป๊ะอยู่แล้ว
ถ้าชอบผู้บ่าวหล่อๆควรมานะคะ
ควรมา
กาดหล่อ
กาดหล่อมาก
อย่างดีมาเลย
นี่ไงหนูมาแล้ว
ไม่ใช่ผู้ชายทีมหนู
นึกว่าผู้ชายกาด
โหน้องพี่ปล่อยพี่ทรมานตั้งนาน
มาอยู่กับป๋าช่วยนานยังเนี่ย
เพิ่งมา
เหรอ เอาหยังหัวเราะอีกแล้ว
หนูหัวซื่อ
เฮ้ย
พ่อกินข้าวยัง
ยังเลยจ้า
สุขใจบ่ได้ สุขใจบ่ได้ สุขใจบ่ได้ดอก ไว้ใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนั่นหวั่นไหว โอ้ สิแล้วตัวนี้ สองเฒ่านี่ซอยกันดีดีว่ะ สองเฒ่านี่แหม ซอยกันดีดี ซอยจนแล้วเลยเด้อ ซอยกันจนแล้วเลย เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ดันให้ถึงแสนซับสไครบ์ครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกดซับสไครบ์นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ